สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา หลังจากที่ทาง โตโยต้า ในประเทศอินโดนีเซีย ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการของ All New Toyota Innova Generation ที่ สาม เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยใช้ชื่อรุ่นว่า All New Toyota Innova Zenix Hybrid แต่จากข่าวล่าสุดได้เผยว่ารถ เอ็ม พี วี ตัวใหม่นี้ได้จ่อที่จะได้รับการเปิดตัวในประเทศไทยเช่นกัน โดยจะมีขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ สำหรับ All New Toyota Innova Generation ใหม่ ที่ได้เปิดวางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซีย จะเป็นที่ สาม ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ แบบ Unibody พร้อมกับการปรับเปลี่ยนจากรถขับเคลื่อนล้อหลัง มาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า โดยตัวรถของ All New Toyota Innova Generation ใหม่ จะมีมิติความยาวที่แตกต่างจากรุ่นเดิม โดยปรับความยาว ความกว้าง และระยะฐานล้อของตัวรถให้เพิ่มมากขึ้นโดยจะมีความยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตร อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตร อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย มิลลิเมตร อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แต่ความสูงของตัวรถจะยังไม่เปลี่ยนแปลง อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนระยะต่ำสุดถึงพื้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร สำหรับงานดีไซน์ภายนอกของตัวรถด้านหน้าจะรับการปรับเปลี่ยนใหม่ โดยมาในสไตล์ที่คมเข้ม กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมลวดลายรังผึ้ง ซึ่งดูคล้ายกับ Toyota Corolla Cross พร้อมชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทรงเรียวยาว เชื่อมต่อกับกระจังหน้า ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ ให้มีเส้นสายที่ดูเฉียบคม ส่วนกันชนหน้าจะมาพร้อมช่อง ไอ ดี ที่ทันสมัย เสริมด้วยชุดไฟ Daytime Running เส้นเรียวยาว ส่วนด้านท้ายจะมาพร้อมชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ทรงเรียวยาวที่โฉบเฉี่ยวมาพร้อมประตูท้ายขนาดใหญ่ที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ด้วยชุดล้ออัลลอยลวดลายใหม่ที่มีขนาด สิบหกถึงสิบแปด นิ้ว ขึ้นอยู่แต่ละรุ่นย่อย ส่วนภายในห้องโดยสารยังคงเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เบาะนั่งแถวที่ สอง จะเป็นแบบ captain seat มาพร้อมที่รองต้นขาปรับด้วยไฟฟ้า เบาะนั่งแถวที่ สาม ปรับพับแยกอิสระแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ มาพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอ Infotainment จะถูกวางตำแหน่งแบบลอยตัวที่มีขนาด เก้า นิ้วหรือ สิบ นิ้ว ขึ้นอยู่แต่ละรุ่นย่อย โดยรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ในด้านชุดอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารของ Innova ใหม่ จะรับหลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่วางแก้วครบทุกที่นั่ง รวมถึงช่องเสียบ ยู เอส บี Type C และชุดไฟ Ambient Light ที่มีเฉดสีให้เลือกมากมาย นอกจากนั้นยังรับการติดตั้งหน้าจออีก สอง จอขนาด สิบ นิ้ว ที่บนพนักพิงที่นั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ส่วนในด้านขุมพลังของ Innova ใหม่ ที่วางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซีย จะมีเลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปล้วน บนเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้าด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และอีกขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ทำงานผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยให้กำลังรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้าด้วยเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และในด้านระบบความปลอดภัยจะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ อาทิเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบความปลอดภัยก่อนการชน และเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมดึงพวงมาลัยกลับ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Innova Zenix Hybrid ในประเทศอินโดนีเซีย จะมีราคาจำหน่ายเมื่อคิดเป็นเงินไทยอยู่ระหว่าง เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านสี่แสน บาทครับ ส่วน All New Toyota Innova เวอร์ชันที่จะเข้ามาเปิดตัวในบ้านเรานั้น จะมีออปชั่นเยอะมากแค่ไหน หรือจะแตกต่างจากอินโดนีเซียอย่างไร รวมทั้งราคาค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่นั้น จะต้องรอวันเปิดตัวที่จะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ